สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายปีเตอร์เปเลกรินีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวักคนใหม่ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 15 มิถุนายน 2567 พณท่านนายปีเตอร์เปเลกรินีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวักกรุงบราติสลาวา ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวักข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีความสุขสวัสดีและประสบความสำเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการ การที่ท่านได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนั้นแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงความเชื่อมั่นและความไว้วางใจของประชาชนในการเป็นผู้นำของท่านที่ไม่เพียงมุ่งสร้างเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองแก่สาธารณรัฐสโลวักหากยังช่วยส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงปลอดภัยในภูมิภาคอีกด้วย ประเทศไทยตระหนักยิ่งถึงคุณค่าของความสัมพันธไมตรีอันเข้มแข็งกับสาธารณรัฐสโลวักซึ่งดำเนินมากว่า3 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้ได้เจริญงอกงามมาเป็นอย่างดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยมิตรภาพอันใกล้ชิดและการสนับสนุนของท่านประเทศของเราทั้งสองจะยังมุ่งมั่นร่วมกันต่อไปเพื่อกระชับความร่วมมือหลากหลายด้านโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนรวมถึงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของทั้งสองประเทศพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทอดพระเนตรการแสดงละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทราย The Musical รอบการกุศลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 13:56 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทราย The Musical รอบการกุศลเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2567 ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ซึ่งมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ร่วมกับบริษัทเซเนริโอจำกัดและผู้มีจิตการกุศลจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและนำรายได้ทั้งหมดไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนด้อยโอกาสตลอดจนจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และสนับสนุนการจัดการศึกษาค้นคว้าวิจัยของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สนองพระปณิธานในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และสุขภาวะของประชาชนให้มีมาตรฐานที่ดี สำหรับการแสดงละครเรื่องฟ้าจรดทราย The Musical รอบการกุศลเฉลิมพระเกียรติเป็นบทประพันธ์ในนามปากกาของโสภาคสุวรรณเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีที่เกิดขึ้นท่ามกลางดินแดนทะเลทรายที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากและอุปสรรคต่างๆจนเกิดเป็นความเห็นอกเห็นใจและกลายเป็นความรักในที่สุดบทประพันธ์นี้ได้รับการตอบรับและถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารสตรีสาร โดยจัดการแสดงรอบปกติสำหรับประชาชนทั่วไปจนถึงวันที่ 10 สิงหาคมนี้ทั้งนี้ขอเชิญชวนผู้มีจิตการกุศลร่วมบริจาคสมทบทุนมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและด้อยโอกาสทั่วประเทศได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขบัญชี 942-3-00099-2 หรือร่วมบริจาคสนับสนุนผลิตภัณฑ์การกุศลจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ได้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และสำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือไลน์มูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ใบเสร็จลดหย่อนภาษีได้2 เท่า
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ที่จังหวัดกระบี่ วันนี้เวลา 19:05 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่อำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่เพื่อส่งเยี่ยมสมาชิกและติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดกระบี่ในการนี้ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ซึ่งมหาวิทยาลัยได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One ส่งผลให้สมาชิกมีคุณลักษณะของการเป็นผู้นำที่สามารถคิดและแสดงออกดำเนินงานโดยยึดหลัก 3 ก 3 ย สร้างค่านิยมในกลุ่มเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิกกิจกรรมเด่นของชมรมได้แก่กีฬาต้านภัยยาเสพติดผลสำเร็จคือทำให้สมาชิกได้ร่วมทำสิ่งที่ดีกล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็นและเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจมีความภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้แสดงความสามารถ สำหรับศูนย์เพื่อนใจมีอาสาสมัครประจำศูนย์ 18 คน ให้คำปรึกษาแก่เพื่อนที่มีปัญหา หากมีปัญหารุนแรงจะส่งต่อให้ครูที่ปรึกษาหรือครูฝ่ายแนะแนวต่อไป มีการแก้ปัญหาพัฒนา EQ เพื่อให้สมาชิกมีทักษะการดำเนินชีวิต และมีกิจกรรมสร้างสุขที่สมาชิกให้ความสนใจเช่น กีฬานันทนาการลีลาศนวดทางการกีฬา อาหารเพื่อสุขภาพ ดนตรี สำหรับจังหวัดกระบี่บริหารจัดการเชิงบูรณาการโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อน ส่งผลให้เป็นจังหวัด To be Number One สถานะเงินระดับหนึ่งชุมชนตำบลคลองท่อมใต้สถานะเพชรระดับหนึ่งโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่สถานะเงินระดับ2ชุมชนตำบลคลองพลสถานะเงินระดับหนึ่งในปี 2567 มีอำเภอและชมรม To be Number One เข้าร่วมการประกวดระดับภาคใต้ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การประกวดระดับประเทศ 11 แห่งและทีมแดนเซอร์ไซโรงเรียนอำมาตย์พาณิชนุกูลได้รับเลือกเป็นตัวแทนเข้าประกวดระดับประเทศ ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อสมทบโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One และพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดกระบี่และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกระบี่เฝ้าโดยได้พระราชทานกำลังใจพร้อมคำแนะนำให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดกระบี่ส่งแนะนำการจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ทางนี้จังหวัดกระบี่มีการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปีปัจจุบันมีสมาชิกอายุ 6-24 ปี 135,264 คนมีจังหวัดอำเภอและชมรมในสถานศึกษาชุมชนสถานประกอบการเรือนจำทัณฑสถานสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและสำนักงานคุมประพฤติครอบคลุมทุกประเภท 467 แห่ง
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำ เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และแบบทวิศึกษาใน 3 สาขาวิชาประกอบด้วย คอมพิวเตอร์ธุรกิจ อาหารและโภชนาการ และเกษตรกรรมปัจจุบันมีนักเรียน 78 คน ในจำนวนนี้เป็นชาติพันธุ์มานิ 6 คน มีครูและบุคลากร 106 คน ในปีการศึกษา 2566 ประเมินผลความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน มีนักเรียนสอบได้คะแนน 100 คะแนนเต็ม และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ พร้อมจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และวางแผนอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาผู้เรียนเช่น จัดทำวิชาท้องถิ่นสตูล และวิชาอุทยานธรณีสตูล ในระดับชั้นมัธยมศึกษา เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านในท้องถิ่น สำหรับปีการศึกษา 2567 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดสรรอุปกรณ์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ เช่น เครื่องตัดสติกเกอร์ เครื่องฉลุไม้ เครื่องพิมพ์3มิติ และปักจักรคอมพิวเตอร์ให้แก่โรงเรียน ในการนี้เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วย
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานที่จังหวัดขอนแก่น ที่โรงแรมอวานีขอนแก่นคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายสุรพิษกิรติบุตรรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานโดยความร่วมมือระหว่างคณะสัตวแพทยศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านสุขภาพสัตว์สุขภาพคนการจัดการปัญหาสุนัขในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนมีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์และผู้เกี่ยวข้องร่วมอบรมประมาณ 200 คน ทั้งนี้จังหวัดขอนแก่นมีข้อมูลประชากรสุนัขและแมวรวมกว่า 267,000 ตัวได้ดำเนินการผ่าตัดทำหมันจำนวน 2,194 ตัวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไปแล้ว 247,201 ตัว นอกจากนี้มีการจัดการฝึกอบรมให้กับอาสาปศุสัตว์ 155 คน